เนี่ยมันเหลืองว่าลุงว่าจะคอนเนี่ย
คนเนี้ยนะ
โอ้ตอนนี้ก็ต้นนู่นนะเนาะต้นนู่นต้น บล็อกโลกอ่ะ
อืม อืม
เหลืองแบบนี้เลยอ่ะเนี่ย
นี่ต้นนี้เหลืองแล้วเนี่ย
เออแบบนี้ไม่ไหวแล้วมั้งต้นนี้
<laughs>
แต้มละ
ใช่ไหมนะ
มันลัดมาก็ไม่เข้าขาแล้ว
อือฮึหมดแล้ว
เนี่ยตอนนี้ฟื้นรุ่นนะขนาดต้นแดงนะ โดนบล็อกโลกไปน้ำต้องใส่มากเนาะต้นเนาะ
ต้องใส่เยอะหน่อยครับ
ใส่ป๋องไอ้ป๋องนี่ไม่ได้เหลืองอะต้นนี้
สองป๋องเนี่ยกำลังดี
นี่เหลืองมาใส่ตรงนู้นอีกสองต้นยอดเขา
อืม
มัน ไอ้ต้นที่มันนานๆเนี่ยต้นที่มันดกๆอ่ะ
อือฮึ มันก็โซเป็นธรรมดาแหละ
ฮะ
มันก็โซเป็นธรรมดาแหละ ดกจัด
แต่มันโดนปุ๋ยอันนี้ก็ยังคงใบมันหลัด
ครับ
ปุ๋ยเมืองช่วยนิดๆนะไอ้ตัวขาวที่เป็นไรใส่ไปเถอะ
แสงตะวัน19แสงตะวันอะนะ
ใส่เรื่อย
ครับ สุดยอดลุง
ปนๆนี่ปุ๋ยไอ้บล็อกโลกนี่
ครับ